ก็ภาคแพง
มวยกรรมการ
สามสี่สิบนะครับ
ครับก็ภาคแพงแล้วครับผม
มันเกินไป
ขอพระแพงทีแรกผมเห็นแปดหนึ่ง
ได้เปรียบจะไม่ว่านะแม่งโอ้ย
เอาครับนี่บรรยากาศหลังเกมของมวยคู่ที่หนึ่งช่องเจ็ดครับผม
มวย มวยไม่มีสภาพ
เหลือเชื่อครับผม
มวยแม่งไม่มีสภาพเลยน้ำแดงมาเอาอะไรมาชนะ
เพชรเอกอาชีพเท่าไหร่ครับ
มวยเด็กเสียกำลังใจเปล่าๆ
หมดยก
เกือบแสน
เกือบแสนนะครับผมก็น่าเสียดายหมดยกนี้เรามั่นใจไหมครับผม
มั่นใจครับโอ้
โอ้ยมวยอย่างงี้แม่งไม่มีสภาพที่อะไรเลย
ในสายตาก็ได้ครับประมาณนั้นนะครับผม
ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยต่อยมวย
พี่ยังสัมภาษณ์มา
มวยสารภาพแล้วอ่ะ
มวยมวยสารภาพมวยยอมกรรมการตัดสินได้ไงเอา ไอ้เหี้ยอย่างนี้ยอมไม่ได้หรอก
มั่นใจว่าชนะแน่แล้วใช่ไหม
ใช่เสียดาย
มั่นใจ
ขยับ
ผมกดพอมาแค่ถึงเข่าแล้วมวย
ก็ก็ตามสภาพของน้องชายนะก็รู้ๆกันอยู่เห็นกันอยู่นะครับผม
ผมดูมวยไม่เป็นหรอก
อ่า
ต่อยมวยมาพออายุเลิกแล้วก็ตัวนักมวยก็ยอมรับ
นักมวยก็ยอมแล้ว
ใช่
เนี่ยตัวนักมวยรับสารภาพกรรมการไม่ตัดสิน
มั่นใจชนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
มันร้อยเปอร์เซ็นต์มีแต่กรรมการแม่
นะ
มันจะบ้าเออถ้ามันยืนก้าวแข็งตึ๊กตึ๊กผมว่าโอ้ย
น่าเสียดายอาชีพนะครับผมน้องชายวันนี้ทำ
อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
เกือบเกือบ
แสนนะ
ฮะ
เป็นแสนนะ
แสน
สารเด็กเจ๋งสารเด็ก นะสารเด็กนะ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ใช่ครับ
หยาบหยาบมากเลยโคตรหยาบเลยนี่กรรมการชุดนี้โคตรหยาบเลย หยาบหยาบ
มีบ่อยครับบ่อยครับ
สงสารเด็ก
ยางเลยคุณนอกใน
น้องชายวันนี้เราอยากจะขอโทษใครบ้างครับ ทำไม่แบบเราอาจจะทำสำเร็จแต่ว่ากรรมการไม่เห็นด้วยประมาณนั้นนะครับผม ก็น่าเสียดายอาชีพนะครับผมครับ
อ่ะฝากอะไรไปถึงกรรมการหรือถึงแฟนมวยหรือถึงใครบ้างเนี่ยอ่ะ
ถึงกองเชียร์เราประมาณนั้นนะครับผม
มันเกินไปแหละครับตัดสินแบบนี้มันแย่มากผม
ก็ดราม่าแน่นอนทรงนี้นะผม
ไม่
พูดอะไรอ่ะ
น้องชายอยากจะขอโทษใครบ้างครับผม
ก็ขอโทษแฟนคลับทุกคนที่ติดตามนะครับ
แล้วก็
เต็มที่แล้วครับผม
แล้วก็โดยสารเราวันนี้นะครับน่าจะได้ตังค์ประมาณนั้นนะครับผม กินถึงคอหอยแล้วครับผมแต่แต่ว่ากรรมการไม่เห็นด้วยประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับนี่หลังเกมของฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่แรกวันนี้เจ้าเพชรเอกเกียรติจำรูญนะครับผม ก็หมดยกห้านี่ใครๆก็มองแบเบอร์นะครับผม
ครับโอ
โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับผมมานโปรนังรายงานจากสนามมวย ช่องเจ็ดสีนะครับผม ครับผมตามตามตามสายตาด้วยกันครับผม ใช่ครับผม โอเค
สมัยก่อนเป็นไงอ่ะเจ๋ง
ครับโอเคครับ
อย่างเงี้ย
ใจเย็นๆด้วยใจเย็น
โอเคครับว่าใหม่ครับผมโอเคผมมานปากพนังก็ ขออ่ะ คู่แรกก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสำหรับผู้ชนะกันต่อนะครับสวัสดีครับผมมานปากพนังรายงานจากช่องเจ็ดสีนะครับอ่าหมดห้าเรามั่นใจนะครับวันนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจชนะนะครับผมเราได้ลูกไหนบ้างครับใน
เดินเสียบครับ
เดินเสียบเดินแทงฟันศอกอาชีพเท่าไหร่น้องชาย
อาชีพหกหมื่น
หกหมื่นบาทจากใครบ้างครับผม
จาก เอกปัตตานีครับ
อ๋อเอกตานี
อ๋อเอกวันนี้ให้ให้หก
มีแน่สิทธิ์เลยโอ้
อ๋อหกหมื่น
ขาใหญ่นะที่ซุ้มนะครับผม <laughs> หน้าเสือบรรยากาศครับผม
สจโต้งด้วย ละอ๋อสจโต้ง
ผมเป็นบรรยากาศลากไปกินนะครับผม
เอ้ยแล้วเรารู้ป่ะยกยกห้านี่เหมือนชิงดำใช่ไหม
ครับ
ปล่อยตัวเสมอแดงครับผม
เสมอแดงเหรอแล้วต่อยต่อยไปกลางยกเนี่ยเรารู้ว่าเราเราไปลองอ่ะ
ปล่อยไป เราเป็นรองเยอะนะครับผม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
ฮ่าพี่อันด้านด้านเสือแข็งจังพี่อันสี่สิบหนึ่งก็จะได้
อ่าบอกว่า บอกว่า เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยบอกว่าต่อยไปในกลางยกนี่เราไปลองแปดหนึ่ง
มีสี่มีสี่มี
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เลยครับ
สี่สิบครับผม
แล้วมีสี่สิบหนึ่งเลยอ่ะ
ครับผมเขาผ้าหูข้างๆ
โอ้บอกเอาสามสิบสี่สิบหนึ่งเลยอ่ะไปลองอ่ะนะ
เป็นรองครับผม
แล้วแล้วไปถึงเมื่อถึงนาทีเกือบเกือบนาทีสุดท้ายเรา
แต่พอช่วง ช่วงเก็บคะแนนมายันครับผม
แล้วเรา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 ไปเราไปถอยนี่ใครสั่งหรือว่าเราเรามั่นใจ
พี่เลี้ยงบอกพอแล้ว
อ่าสักยี่สิบวินาทีสุดท้ายพี่เลี้ยงก็โบกที่มุมว่าพอแล้วพอแล้ว
อ๋ออ๋อ อ๋อบอกบอกพอใช่ไหม
แล้วเราคิดว่ายังไงช่วงนั้นว่าชนะ
เออ
มั่นใจครับ
มั่นใจแล้วด้วย
อ๋อเรามั่นใจบอกพี่เลี้ยงบอกพอ
คู่ชกมีอะไรน่ากลัวบ้างครับวันนี้
ก็มี หมัดครับเตะขาครับ
หมัด ที่ทำให้เราหนักใจต้นต้นเกมนะเราก็เปลี่ยนวิทยุทธ์ใหม่เดินเปิดเกมเสียบเสียบเสียบเข้าไป
ครับ ครับผม
ก็พลิกมาชนะได้
โอ
เอาครับได้อาชีพแล้วก็ฝากอะไรถึงใครบ้างครับวันนี้ครับผม
้
เอฟ ซี ของเราขอบคุณใครบ้างครับผม
ก็ ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ให้กำลังใจผมครับ
แล้วก็ทีมงานใครบ้างครับผม
ครับผม
หัวหน้าคณะอะไรว่ากันไปครับผม
ก็คุณพี่สักใจครับ
อ่า
อ่าโอเค
เป็นนักชกจากจังหวัดไหนครับ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษอีสานใต้นะช่วงนี้ดังนะผู้บ่าวอีสานใต้โอเค
นี่ถ้าเจอกันใหม่นี่จะว่าไงเจอกันใหม่
พี่สอนชัยแล้วก็พี่ซุปเปอร์เก๋งพี่อ่าพี่สอนชัยกับพี่ซุปเปอร์เก๋งเอ็นอ่าต้องยกเครดิตให้
อ่าเห็นไหม นี่ซ้อมอยู่ที่บ้านนอกเลยมา
นี่นี่
ใช่วันนอกครับศรีสะเกษ
ต่อย
แล้วแล้วแล้วที่นี่
ดาวรุ่งส้นจากสีอย่างเดียวนะครับเออ
อ๋อ
มีสองคนเลยมีซุปเปอร์เก๋ง
นี่ล่าสุด ล่าสุดก็ชกที่ราชดำเนินนี่นกมาลวดเหมือนกันเนาะอ่าดูดัน
อ๋อโอ้ตัวยาว
ตัวยาวครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามอ๋อจะได้เปรียบเขา
พี่สอนชัยกับ พี่ซุปเปอร์เก๋งเนาะที่เขา train อยู่
อ่าสอนใจซุปเปอร์เจ๋งอ๋อ
แล้วถ้าเกิดว่าเจอกันใหม่นี่ว่าไง
ใช่ครับ
ฮะเอาได้
พิกัดเดิมไหมน้องชาย
ก็
พิกัดเดิมเนี่ยนะอ่า
ได้ได้หมด โอเคไม่กลัว
ได้หมด ไม่ไม่กลัว
เฉยๆนะ
ใหญ่กว่าเยอะครับอย่าไปกลัว
โอเคโอเคเอามีอะไรฝากบอกสุดท้าย
เอาก็สุดท้ายนี้ฝากถึง เอฟซีเราหน่อยครับผม
ก็ ฝากเชียร์เป็นกำลังใจผมไปเรื่อยๆครับ
อ่า
จะทำให้เต็มที่กว่านี้ครับ
ครับเพชรกองฟ้าจากอีสานใต้ศรีสะเกษครับวันนี้กองฟ้าอาชีพหกหมื่นบาทจากเอกปัตตานีและสจโต้งปาจีนก็ประมาณนั้นครับนี่ก็มาจากศรีสะเกษและอีสานใต้ก็ประมาณนี้นะครับผมโอ้หมดยกห้า <laughs> กลางยกเป็นลมถึงสามสี่สิบหนึ่งนะครับผมโอ้จูสวนประมาณนะครับดราม่าแน่นอนตรงนี้ครับสวัสดีครับผมมานปรับนางรายงานจากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับผมเป็นว่าเจ้าเพชรกองฟ้าเทคโนหลวงปู่สวงเอาชนะคะแนนเป็นเข้ามายกสวัสดีครับ